โอ้ลูกหลานของเราไม่มากวันนี้ <coughs> วันนี้เป็นวันจันทร์ที่หก มิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าวันนี้เป็นวันขึ้นเจ็ดค่ำเดือนเจ็ดปีขาน วันนี้ หลวงพ่อ ฉันจังหันเสร็จเรียบร้อยแล้วหลวงพ่อคงจะไปบ้านเลิงลูกหลาน ไป ถวาย โยมโยมวิชัย โยมเหมา พร้อมลูกลูกหลาน พร้อมลูก ถวายพระประธาน ไว้ที่วัดทันวิทย์แต่ตามไม่จริงก็จะถวายวัดหลวง ถวายหลวงพ่อนั่นแหละแต่สุดทอดแท้แต่หลวงพ่อจะเอา ไปไว้ที่ไหน หลวงพ่อ ในเมื่อวัดของทันวิทย์ยังไม่มีพระประธานยังไม่มีพระ ก็เอาไปไว้ที่นั่นไปก่อนแต่ดูแล้วเป็นองค์ใหญ่นะ ใหญ่กว่าวัดอีกต่างหาก <laughs> เกินกว่า พระพุทธรูปเกินกว่าวัด แต่จะทำยังไงได้ไม่เป็นไรหรอก ตามจริงวัดมันก็ที่แรกมันก็น้อยซะก่อนต่อไปมันก็ค่อยใหญ่ ในเมื่อเอาพระพุทธรูปไปแล้วก็ เป็นคล้ายๆว่าเป็น หลักเป็นฐานเป็นสง่าราศีเป็น ความมั่นคงขึ้นมา พระพุทธรูป เป็นหลัก เพราะนั้นวันวันนี้ หลวงพ่อคงจะได้ไป แล้วก็ได้จะได้ไปบรรจุ พระบรมสารีริกธาตุบนเศียรพระประธาน เพื่อเป็นสิริเพื่อเป็นมงคล ลูกหลานต่อไปภายภาคหน้าได้กราบได้ไหว้เคารพสักการะ เมื่อฉันจังหันเสร็จหลวงพ่อจะออกไปละเดินเดินทาง แล้วก็พร้อมกัน เรื่องกิจนิมนต์ทั้งหลายทั้งมวล เมื่อเช้าเนี่ยก็ได้ <laughs> ดุด่าว่ากล่าวพระ เพื่อที่ ที่หลวงพ่อพูดไปแล้วนะเออไปเขียนจากกระดานไว้นะ แต่ไม่มีใครดูกระดาน เออจนถึง เราก็ถามพี่เอาปิดกิจนิมนต์ของเรามีอะไรบ้าง ไปดูดูสิไปดูไม่มีอะไรครับเออมีอะไรก็แล้วไป เราก็กำหนดวัน พอกำหนดวันขึ้นมาเนี่ย <laughs> โผล่ขึ้นมา เป็นวันนั้นวันนี้อ้าวทำไม เพราะนั้นต่อไป ต่อไปนี้เราหลวงพ่อก็พูดมาแล้วล่ะจนเขียนใส่กระดาษไว้แล้วล่ะ บอกว่าจะไม่รับกิจนิมนต์กลัวมันจะเสียหายงานของเขา เพราะว่าหลวงพ่ออายุมากแก่แล้วนะจะอาศัยลูกน้องดูก็อย่างนั้นอย่างนั้นล่ะ ถ้าตัวเองแต่ก่อนเราก็เขียนใส่กระดาษเอาไว้ทุกวันนี้เขียนใส่กระดาษก็ลืมทั้งกระดาษอีกต่างหาก แต่ก่อนให้ลูกน้องเขียนเอง กิจนิมนต์นิมนต์ประจำวัน เดือนนี้มีกี่กี่ครั้งกี่กี่วันกิจนิมนต์เรื่องอะไร เขาก็เขียนใส่กระดาษให้ พกติดย่ามจนหนักย่ามนะ จนรำคาญเองเหมือนกันแล้วเอาเขียนใส่กระดาษใหญ่ไปเลยแล้วมาบอกเป็นข้างขาวนะสู่เจ้าทั้งหลายนะ เอาไปมากันนะ หลุดลุ่ยไป เพราะนั้นศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะที่ได้ยินเสียงหลวงพ่อนะ ไม่ต้อง หลวงพ่อจะห่างเหินในการรับนิมนต์ละเพราะอายุมากแล้วนะ แต่ศรัทธาญาติโยมลูกหลานทุกคนกันนะหมายมั่นปั้นมือจริงๆนะอยากจะให้หลวงพ่อไป เป็นประธานงานบ้างไปดูงานบ้าง มันก็เป็นความคิดที่ดีนั่นแหละ หลวงพ่อก็ไม่ว่าอะไรเป็นความคิดที่ดีของลูกหลาน ถ้าหลวงพ่อไปกับคู่คนก็ไปด้วย เป็นศักดิ์เป็นสี แต่หลวงพ่อในความลืมของหลวงพ่อ มันไม่ยอมเป็นศักดิ์ศรีกับ <laughs> กับลูกกับหลานเหล่านั้นด้วยเพราะมันลืมลืมจริงๆผลในสุดก็เสียการเสียงานที่ลูกหลานหมายมั่นปั้นมือไว้แล้ว นั่นแหละสิ่งเหล่านี้นะหลวงพ่อไม่ใช่ไม่ไม่คิดนะลูกหลานหลวงพ่อคิดนะ คิดกระทั่งว่าต่อไปนี้อายุมากขึ้นมาแล้วโทรศัพท์หลวงพ่อจะทิ้งนั่นแหละเพราะเสร็จงานหลวงตาแล้วนะ เพราะว่า ดูดูแล้วก็ เมื่ออายุแก่งกกันกัน ยังไปจิ้มโทรศัพท์ดูดูดูแล้วมัน มันไม่ค่อยจะเหมาะแต่ในหลวงพ่อ ก็ไม่ได้จะเปิดไว้นะลูกหลานนะปิดไว้ มีความจำเป็นอย่างพูดพูดคุยเป็นเรื่องราวแต่ละเรื่องละราวจากนั้นก็ปิดไว้อีก แต่ผู้ที่โทรเข้ามาในโทรศัพท์ของหลวงพ่อได้ แปลแปลว่าแปลว่าคนนั้นเป็นผู้โชคดี ที่เปิดเข้ามาในจังหวัดกำลังกำลังหลวงพ่อกำลังโทรพูดคุยอยู่ กับเรื่องราวที่จะต้องศึกษาใน เรื่องปรึกษาปรารภเรื่องงานเรื่องนั้นๆถ้าไม่งั้นหลวงพ่อปิด ไม่ต้องคิดอะไรมากลูกหลาน เพราะหลวงพ่อไม่ใช่ เป็นนักธุรกิจนักธุรการไม่นักไม่ใช่นักพูดนักคุยทั้งวี่ทั้งวันไม่ใช่ หลวงพ่อปิดโทรศัพท์ ถ้ามีความจำเป็นยังค่อยนำมาพูด ถ้าไม่มีจำเป็นก็ปิดไว้ ใช้ในในในเมื่อจำเป็น ไอ้ นี่แหละ อันนี้หลวงพ่อก็คงจะโยนอีกวันนะลูกหลานนะ ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่แต่กิจนิมนต์นะกิจนิมนต์หลวงพ่อคงจะ ห่างเหินไป ถ้าหากว่าเป็นสาธารณประโยชน์ เอออันนั้นก็หลวงพ่อก็พิจารณาไว้อยู่สาธารณประโยชน์ เพราะว่าสาธารณประโยชน์นั้นเป็นประโยชน์ส่วนกลางส่วนรวม ประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท แต่ประโยชน์ส่วนตัว หลวงพ่อก็จะพยายาม ห่างๆนะลูกหลานนะ ไปไม่ใช่ว่าไปทุกปีทุกวันทุกวัดทุกแห่งทุกคน ถ้าไปคนหนึ่งคนหนึ่งไม่ได้ไป เดี๋ยวก็จะหาว่าเลือกที่รักมักที่ชัง องค์คนนั้นจังไปได้คนนี้ไปไม่ได้เราไม่มีศักดิ์ศรีสำหรับ ท่าน มันจะแบ่งแยกกันทีนี้ <laughs> มันไม่เป็นผลดีสำหรับ ที่อยู่ร่วมกันแต่ตามไม่จริงพวกลูกหลานทั้งหลายต้องมองดูอายุแก่ ไม่ใช่ว่าจะดีทุกวัน บางทีก็ท้องเสียบางบางทีก็มีอะไรบ้างเพราะมันแก่ ลูกหลานแก่เข้าไปจะรู้จักดอก อ๋อมันแก่นั่นเป็นยังไง มันไม่เหมือนหนุ่มนะถ้าเหมือนหนุ่มแล้วมันเฟี้ยว มันจะไปที่ไหนก็ไปได้คิดจะไปยังไงก็ไปได้กระโดดโลดเต้นที่ไหนก็ได้ แต่พอมันแก่เข้ามาแล้วนะมันไม่เหมือนอย่างนั้นใช่ไหมจะคิดจะไปก็ถอยหน้าถอยหลังไปไหวหรือ อย่างเมื่อวานวันก่อนเหมือนกัน <laughs> ถือไม้ มันห่างประมาณศอกหนึ่ง มัน ดินดินเละๆหลวมๆไปดูงาน แล้วก็มีไม้เท้าก็เป็นไม้ ไม้กันเท้า ไม้กิ่งไม้เนี่ยมันผุๆต่างหากเลยเราก็คิดว่าไม้มันจะค้ำอยู่ พอย่างก้าวลงไปเท่านั้น ก้าวลงไปเนี่ยมัน มันก็ถลำไปนะทีนี้ ถลำไปไม้ค้ำไม้เท้านะที่ค้ำนะมันไม่อยู่นะมันหักนะ มันหักก็ขมำเลยแหละ <laughs> อย่างนี้มันเป็นเป็นดินอ่อนเป็นดินขี้เลนลูกหลาน ถ้าเป็นดินแข็งนะโอ้ไม่ชั่วเข่าแตกยังไงไม่ทราบนะ ไม่ใช่เข่าแตกศอกแตกนะ <laughs> เอาเข่าลงไปแล้วก็ศอกลงไป นี่แหละ ถ้าขนาดนั้นสมัยเป็นเด็กเป็นน้อยเป็นหนุ่มโมสูงกว่านั้นก็ได้กระโดดเลยล่ะ กระโดดมาจนพอแรง แต่ทีนี้พออายุมากขึ้นมาเราจะไปทำอย่างนั้นได้ยังไง แต่ตามจริงทำไม้เท้ามันแข็งแรงก็ไม่เป็นไรพอยั้งยั้งอยู่พอไม้เท้ายั้งอยู่แล้ว แล้วค่อยเดินก้าวลงไปแต่ไม้เท้ามันหักไปเนี่ย ไม้เท้าหักกับไม้เท้ากับไม้เท้าชั่วคราวไม้เท้า ต้นยางเขามาค้ำเฉยๆมันไม่ใช่ไม้เท้าที่เราแข็งแรงไม้เท้าแรงมันก็มีมากอยู่แล้วนะลูกหลานเอามาถวายมาให้ เต็มไปหมดอยู่ไม้เท้านะไม้เท้าเหล็กไม้เท้าไม้แข็งไม้แก่นไม้อะไรมี ไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะลูกหลานนะมีอยู่แต่ว่าไปนะเดินทางไป ไปก็เลยคว้ากิ่ง ไม้ยางไม้ ขึ้นมามันเป็นไม้ ผุใช่แล้วท่าน นี่แหละ อันนี้ก็คือ คนโบราณเขาว่า เออ คนโบราณอีสานเขาผู้เฒ่าควาวกล่าวความหารมอนับ แม่ม่านบอกยาป่างมอนับแม่ห้างบอกหนวดเสน่ห์มอลับ บักบักคาเข้บอกหนทางมอนับ <laughs> คล้ายๆว่า คนเฒ่าคนแก่กล่าวความหารคล้ายๆกับว่ากูไม่ย่านกูไม่กลัวนะกูเก่งอย่างนั้นนะอย่าไปนับนะอย่าไปนับเนื่อง ว่าเป็นความจริงมันไม่จริงหรอก นาวกล่าวไปอย่างนั้นแหละผู้เฒ่ากล่าวความหาร แม่มาหนู บอกยาป้างให้คล้ายๆว่าคน เป็นท้องเป้งท้องป้างนะไปบอกยา กินยาอย่างนี้อย่างนั้นนะ อย่าไปนับนะอย่าไปนับเนื่องว่า เป็นอย่างทำไมทำไมไม่รักษาตัวเองนะ แม่ล้าง บอกนวดนวดเสน่ห์ เห็นว่าเนี่ยต้องเป็นเสน่ห์อย่างนี้นะจึงคู่มั่นคู่รักยังเป็นอย่างนี้แต่เองยังเป็นแม่ล้างครับอย่าไปนับ คนขาเคคนขา ไม่ดีบอกหนทางจากนี้ไปทางนั้นเป็นกิโลนะสมัยก่อนไม่มีรถใช่ไหมล่ะ มันไปเดินได้ยังไงมันจะไปหาจะไปนับเนื่องมานะคนขาเคคนขาเป๋เนี่ยมันเดินไปไกลไม่ได้อยู่แล้วอย่าไปนับมัน บักขาเคบอกหนทางบอนับ <laughs> คนโบราณเขาบอกแค่นั้นลูกหลานนะ เออ วันนั้นหลวงพ่อ หลวงพ่อเองเนี่ยเฒ่าแก่มาแล้วนะจะทำให้เหมือน สมัยน้อยหนุ่มพระน้อยพระหนุ่มไม่ได้ เออต้องระเวียงระวัง คนเฒ่าแก่กล่าวความหาร ไม่ไม่เห็นไม่นับเนื่อง อันนี้ก็เราเล่าเก่าๆให้ลูกหลานเป็นแนวความคิดให้ลูกหลานฟังนะ พระลูกพ่ออยู่ในชุมชนและอยู่ในสังคมอยู่กับลูกกับหลาน ถ้าไม่พูดไม่กล่าวจะเลยก็ไกลไกลถ้าพูดกล่าวขึ้นมาก็ให้ลูกหลานได้คิด ว่าการจะกล่าวกล่าวกล่าวนิมนต์ของท่าน ท่านได้พูดแล้วเราได้ยินอยู่แล้ว ท่านได้พูดก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะ แต่ถ้า ถ้าเราไปนิมนต์ท่านถ้าท่านปฏิเสธ เราก็ไม่ควรจะคิดอะไรมากเพราะว่าท่าน ท่านบอกมาแล้วนะ เออนี่นะอย่างหลวงพ่อไป กราบทูลเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช เสด็จวัด ธรรมกองเพล เพราะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จใช่ไหม แปลว่า สูงสุดของประเทศ ฝ่ายพุทธศาสนาของพระองค์ก็ควรจะเสด็จ มา โดยมากก็เป็นลักษณะอย่างนั้นแต่เราได้เห็นได้ยิน แต่ท่านเนี่ยเราก็ไปกราบพระองค์ท่านกราบทูลพระองค์ท่าน พระองค์โอ้โห เราก็อายุมากแล้วเก้าสิบ เก้าสิบห้าปีแล้ว เออไปได้อยู่เลย ท่านก็พูดหลายครั้ง หลวงพ่อเจ้าทุแท้แต่เจ้าพระคุณสมเด็จเนอะ ถ้าว่าเจ้าพระคุณสมเด็จมองดูสุขภาพ ร่างกายพลานามัยแล้วก็ ถ้าไม่ ไม่สะดวก ก็สุดแท้แต่เจ้าพระคุณสมเด็จ เพราะอะไรเพราะหลวงพ่อมองตนเองเนี่ย หลวงพ่ออายุเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดปีเนี่ย หลวงพ่อเจ็ดสิบแปดปีหลวงพ่อมองตัวเองแล้ว ว่าสุขภาพร่างกายของเราเป็นยังไง อายุเจ็ดสิบแปดปี อันนี้พระองค์ท่านอายุเก้าสิบห้าปีเนี่ยจะเป็นยังไง <laughs> อืม มันก็ต้องเปรียบเทียบกันอย่างนั้นไม่ใช่ว่าเราจะดันทุลัง จะให้ท่านไปถ้าเพื่อท่านมาเสด็จมาถ้าท่านป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยในขณะที่พระองค์เสด็จมา ใครเลยเขาไม่ใช่จะยกย่องเชิดชูนะเขาจะด่าหลวงพ่ออินเนี่ยทั่วบ้านทั่วเมืองอีกต่างหาก เพราะอะไรทำไมไม่รู้จักประมาณทำไมไปเคี่ยวเข็นท่านมาทำไมอายุท่านมากถึงขนาดนี้ นี่ สิ่งเหล่านี้เราต้องคิดทั้งหมด เพราะเพราะท่านเป็นองค์ท่านเป็นสาธารณประโยชน์ ไม่ใช่ของไม่ใช่ของบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นของทุกคน การที่จะนิมนต์ท่านมานะก็ต้องคิด คิดแล้วคิดอีกท่านท่านนิมนต์ไปได้ไม่เป็นไรก็โอ้เป็นพระคุณอย่างมากนะ แต่ท่านโอ้ไปไม่ได้หรอกลูกหลานเอ้ย เหนื่อยไปขนาดนั้นไกลขนาดนั้นไม่ไหวหรอก เราก็สาธุนะ น้อม ยอมน้อมรับ ในความตัดสินพระทัยของท่าน มันเนี่ยมันจึงจะถูกนะลูกหลานนะ เพราะนั้นการที่จะทำอะไรการที่จะพูดอะไรการการจะเชิญใครก็ตาม ลูกหลานต้องมองดู ไม่ใช่จะเอาอย่างแต่ใจตัวเองไม่ได้ ถ้าหากว่า ไม่ได้อย่างใจตัวเองก็โกรธอีลุมตุมปองอีลองตุมปงอีลงตุมปอง <laughs> เออจนไม่ จนจะไม่เมาไม่เผาผีจีกระดูก เออเพราะอะไรเพราะโมโหนะอันนั้นมันโง่นะ ไม่ใช่โง่ธรรมดาสันดานโง่ไม่ได้คิดได้อ่านหลวงพ่อว่าอย่างนั้นนะลูกหลานนะ อันนี้หลวงพ่อพูดพูดเก่าๆให้ลูกหลานได้ฟัง เออเป็นแนวความคิดนะ อันนี้ก็เรื่องการเป็นอยู่ร่วมกัน ทั้งฝ่ายศิษยานุศิษย์ทั้งฝ่ายครูบาอาจารย์ลูกหลานหลวงปู่หลวงตา ที่อยู่ด้วยกันต้องได้คิดนะ และก็พร้อมกันนะลูกหลานนะถึงพูดจะพูดจะพูดยังไงก็ตาม เออ แต่หลวงพ่อเองสมัย เออเป็นน้อยเป็นหนุ่มเป็นเด็กเหมือนกันนะลูกหลานนะ เออเป็นเด็กขึ้นมาหลวงพ่อจะมาคิดย้อนหลังเหมือนกันนะ เออสมัยเราเป็นน้อยเป็นหนุ่ม เออเราก็อยู่ในครอบครัวชาวนา แต่เรื่องที่หนักหนาที่สุดเรื่องการเรื่องงานเรื่องอะไรเราช่วยได้นะเราทำการทำงานทำโน้นทำนี้ แต่เรื่องที่มันหนักหนาในจิตใจของเราเนี่ยคือเรื่องฆ่าสัตว์ <laughs> ลูกหลานเนี่ย มาคิดย้อนหลังทุกวันเนี่ยก็ยังคิดอยู่เรื่องฆ่าสัตว์ เออฆ่ากบฆ่าเขียดฆ่าปูฆ่าปลา เออ มาเป็นอาหารถ้าไม่ฆ่าก็ไม่ได้ทีนี้เพราะว่าทุกคนก็ต้องหามาเพื่อเลี้ยงครอบครัว ไม่ว่าพี่ ไม่ว่าพี่พี่ แต่พ่อแม่ไม่ต้องว่านะท่านหยุดแล้วเพราะอายุท่านมากท่านก็หยุดอายุ โยมพ่ออายุอายุหยุดฆ่าสัตว์ตั้งแต่อายุสามสิบห้าปีท่านพูดนะ โยมแม่โตมาก็เห็นว่าลูกใหญ่ช่วยมือได้แล้วแม่ก็หยุดอีกเหมือนกัน มีแต่พวกลูกๆนะช่วยกัน พวกฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแต่หลวงพ่อมาพิจารณาหลวงพ่อเองย้อนหลังหลวงพ่อ เรื่องการงานทุกสิ่งทุกอย่าง หลวงพ่อ ทำได้ไม่รังเกียจทักอย่างแต่เรื่องตัวตัวที่ฆ่าสัตว์ เอ๊ะทำไมสัตว์ทั้งทุกตัวมันก็กลัวตายทำไมต้องไปฆ่ามัน ไม่ไปฆ่ามันมาเพื่อเป็นอาหารของเราเนี่ย มันมันไม่ใช่ไม่น่าจะถูกนะนะ มันนึกขึ้นมาเมื่อไหร่เราก็คิดถึงชีวิตของเรากับชีวิตของสัตว์อีกต่างหากเถอะ เอออย่างไปฆ่ากบฆ่าเขียดมันก็คงจะเจ็บจะปวดมันพอแรงเหมือนกันก่อนที่มันจะตายได้ เออนี่แหละ อันนี้หลวงพ่อเราเราก็เอาให้ลูกหลานฟังนะในความรู้สึกของหลวงพ่อสมัยเป็น เออเป็นเด็กน้อยอายุเพียง สิบกว่าปีเนี่ยเออ เป็นลูกของ เออชาวไร่ชาวนา หลวงพ่อไม่ได้อวดอ้างนะ ไม่ได้อวดอ้างหลวงพ่อเนี่ย รู้กรรมพืชของตนเองมาโดยตลอด จากนั้นก็มาเข้ามาบวชในพุทธศาสนาก็พยายาม เเป็นพระเป็นเณรที่ดีเป็นพระที่ดีมาโดยตลอดนะ จนทุกเมื่อมาถึงเป็นหลวงพ่อหลวงปู่หลวงตา ก็อย่างพวกลูกหลานได้เห็นเนี่ยนะ พยายามให้รักษาคงเส้นคงวา รักษาหลักพระธรรมวินัยอยู่ในศีลธรรมจริยธรรมที่ดี อันไหนถูกอันไหนผิดอันไหนควรไม่ควรถูกต้องไม่ถูกต้องอย่างไร หลวงพ่อพูดออกมา ใน เอ็ม พี สาม เป็นร้อยกว่าแผ่นนะลูกหลานนะ มากมายทีเดียวพูดแต่ละวีละวันเป็นแนวความคิด แต่ก็ไม่มีใครที่จะมา <laughs> ต่อล้อต่อเถียง เพราะหลวงพ่อพูดคำใดพยายามพูดให้เป็นความจริงที่สุดถูกต้องที่สุด เป็นแนวความคิดในทางด้านจิตใจของพวกเราให้ลูกให้หลานได้คิด มันจริงไหมที่หลวงพ่อพูดออกไปนะ แนวความคิดของหลวงพ่อหลวงพ่อคิดอย่างนี้นะ สมัยเป็นเด็กอย่างที่ว่านะ เป็นทุกข์เป็นร้อนที่สุดคือไม่สบายใจที่สุดก็คือฆ่าสัตว์ <laughs> เพราะนั้นหลวงพ่อเองก็ถึงเพียงถึงมาจะเป็นพระเป็นสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็ตาม พวกลูกหลานเคยได้ยินไหม หลวงพ่ออยากแค่นั้นหลวงพ่ออยากอันนี้ รสอาหารประเภทนั้นอร่อยมากอย่างง้นอย่างนี้หลวงพ่อได้ยินไหม เออหลวงพ่อไม่ได้คิดว่าเรื่องอาหารเป็นเรื่องที่จำเป็นและสำคัญสำหรับหลวงพ่อหลวงพ่อทานได้ แต่วันนี้ทานไม่อร่อยก็ไม่เป็นไรวันพรุ่งพรุ่งนี้ค่อยทานอร่อย เออบางทีเมื่อทานเอาวันนี้อร่อยมากเลยในใจ เอาเถอะวันพรุ่งนี้อาจจะไม่อร่อยก็ได้ฮะ มันสลับกันนะ สรุปแล้วก็มีอะไรก็ทานทานไปพอประทัง ชีวิตอินทรีย์ไปเราไม่ได้ถือว่าเรื่องนั้นกินเข้าไปแล้วไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย กินอะไรจะอายุมั่นขวัญยืน กินไปแล้วมีพลังกำลัง ไม่เจ็บไม่ไข้ ไม่มีอะไร เราไม่เคยคิดอย่างนั้น กินพอประทังไปเหมือนกับต้นไม้ ต้องรดต้นไม้ต้องใส่ปุ๋ยต้องใส่น้ำ ต้องมีอากาศให้มัน แต่ถึงยังไงก็ตามต้นไม้ตัวนี้มันก็ต้อง มันก็อายุยืนไปมันก็มีจุดจบของมันวันอาจจะโค่นได้วันใดวันหนึ่ง ชีวิตของเรายิ่ง ยิ่งน้อยกว่าต้นไม้อีกเลย ต้นไม้มันยังมีมันจะยืนไปอีกแต่ต้น ชีวิตของเราเนี่ย ร้อยปีเท่านั้นแหละเป็นอย่างมาก แต่แปดสิบปีก็อย่างที่หลวงพ่อเนี่ย จะเข้าแปดสิบปีนะลูกหลานนะ แต่คอยดูนะหลงหน้าหลงหลังลืมหน้าลืมหลังไปเรื่อยเลย เดี๋ยวนี้ก็ยังพอพูดได้อยู่ พอพูดอะไรให้ลูกหลานฟัง แต่ก็อาจจะปั๊มปั๊มเปิดเปิดนิดนิดหน่อยหน่อยแล้วลูกหลานนะแต่ลูกหลานฟังฟังไว้ก่อน ถ้ากบทำไปกว่านี้หลวงพ่อก็จะ ดูเจ้าของนะถ้าพวกถ้าดูเจ้าของเจ้าของลืมเจ้าของอีกแล้ว ให้ลูกหลานบอกหลวงพ่อหลวงพ่อ หลวงพ่อควรจะหยุดพูดได้แล้วมั้งหลวงพ่อนะ พอซ้ำหน้าซ้ำหลังไปแล้ว ควรจะหยุดแสดงความคิดเห็นนะหลวงพ่อนะ แสดงมาพอแรงแล้วล่ะนะ หลวงพ่อก็จะเออ เอออย่าหยุดละลูกหลานตอนนี้ต่อไปหลวงพ่อก็จะว่านะลูกหลานนะ เนี่ยหลวงพ่อก็อยู่กับพี่น้อง ให้ลูกหลานถ้าพูดลูกหลานยังฟังฟังได้อยู่ยอมยอมรับได้อยู่ฟังได้อยู่มีเหตุผลอยู่เป็นแนวทางได้อยู่หลวงพ่อก็จะพูดพูดให้ลูกหลานฟังเป็นแนวความคิด แต่ลูกหลานบอกว่าพอแล้ว หลวงพ่อก็จะหยุดเหมือนกันนะลูกหลานนะ เอารับพรนะจะได้นะลูกหลานนะ วันนี้ให้พรองค์เดียวก็ได้นะวันนี้นะ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจาตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏานเตอายุวันโนสุขังภาลังภวะตุสัพพะมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวายสันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ Youtube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา